เราอยู่กันที่
ไทยไทยสุโขทัย
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปกันที่
สุโขทัย วันนี้เราจะไปเที่ยวที่สุโขทัย
พร้อมยังคะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ ขอดังๆตะวันพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อม ตอนนี้เราอยู่ที่สุโขทัยค่ะ เราอยู่ที่คาเฟ่อเมทิสเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ
ตอนนี้นะคะก็จะพาเด็กๆไปปั่นจักรยานเล่นกันระหว่างรอเล่นโกคาร์ท
นี่นะคะวิวก็จะสวยประมาณนี้ สวยด้วยมีที่ให้ขับเยอะแยะ เข้ามาในสวน
อ่ะพิมพ์บ๊ายบาย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับรถนี่เลย
ว้าว
บ๊ายบาย
ไปซิ่งซิ่ง
อ่า
ไปเลยซิ่งแซงไปเลยแซงไปเลยแซงไปเลยแซง
เป็นไงมั่งมันไหม
มันบ่ เฮ้ยแต่ตรงนี้ห้ามแซงเลยเบรกเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ยชน
เกือบเกือบเกือบเฮ้ยเฮ้ยแซงแซงแล้วมาแล้ว เบรกเบรกเบรก
พอแล้วนะ
พอเลยพอเลยไปทางไหนวะ
ไปทางเก่าแล้วดิ
ซิ่งไหมล่ะซิ่งไหมล่ะ
นี่ค่ะคนขับของเรา เย้บ๊ายบายแล้ว <laughs> ค่ะจะเป็นสนามโกคาร์ทอเมทิสนะคะ
แดดแรงมากเลยทุกคน
ใน ขณะนี้เวลาก็บ่ายโมงละก็คือแบบร้อนสุดๆ
เราจะไปทางไหนต่อ
แล้วเราก็เลี้ยวตามเส้นทางไปเลยค่ะ นี่ด้านหลังของเราตามมาติดๆอาเลี้ยวฟิว
ตอนนี้คือเรานำหน้า
หลังจากที่ขับโกคาร์ทเสร็จก็สภาพเป็นไงบ้างคะ
ร้อน
ดูไม่ได้เลย จากที่ขับรถมาเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมาก
เป็นไงบ้างคะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
หน้าแดงหมดเลยค่ะ
ไปซื้อน้ำกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปพบกันที่โรงแรมนะคะ ยินดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ห้องเราค่ะ
แต่แด
เชิญค่ะ
ง
ห้องเราเอง
อันนี้คือใครเอ่ยใครแตกซะแล้ว เราอยู่กันที่
ไทยไทยสโกไทยเย้ เราจะไปเล่นน้ำกันแล้วนะคะไปกันเลย
จะไปไหนกันคะ
ไปเล่นน้ำค่ะแล้วก็จะไปเล่นน้ำกัน อยู่ที่สวนน้ำ
เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวลอยสนุกมากเลย
กองทัพต้องเดินด้วย
ท้อง
แล้วเราก็จะไปกันเลย
ไปตลาดนัดที่นี่กันค่ะทางเดินก็จะไกลอยู่
ล้มเลื่อนไหมคะ
ทำเริ่มมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านสุรีรัตน์โภชนาการนะคะหาอะไรรองท้องก่อนที่จะไปดูตลาดตอนเย็นกันนี่คือเด็กเสิร์ฟของเรา
อยู่ที่ตลาดนัดสุโขทัย
นี่ ได้แล้วนี่ก็คือไอติมไอศครีมกะทิสด เรากดมาในยามเช้านะคะทุกคนเดินไปหาเด็กๆกันมาแล้วมาแล้วโอ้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 ตื่นกันหรือยังเอ่ย Good morning แล้ว
ตื่นกี่โมงนะฮีบะ
7 โมงครับ
ตื่น6 โมงเช้า
โอ้ตื่น6 โมงเช้าพร้อมยังพร้อมยังโอ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ยทำไมหัวยุ่งเหยิงแบบนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปกินข้าวตักอาหารกัน
ถึงไหนแล้วคะอุทยาน
ประวัติศาสตร์สุโขทัย
ค่ะเราก็ได้อยู่บนรถกอล์ฟใช่ไหมคะ สำหรับตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน
บ้านเราจะไปเมื่อกี้เกือบตก
เรากำลังนั่งรถกอล์ฟไปชมรอบๆเมืองเก่ากันก็คืออันนี้เขาก็จะคิดค่าบริการชั่วโมงละ300 บาทนะคะเราก็มากัน7คนก็ถือว่าโอเค บรรยากาศดีไหมคะ
ดีมาก
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
มีแผนที่ด้วย
อันนี้เขาเรียกว่า
แผนไทยที่รูปแบบ
นี่จะเป็นวัดมหาธาตุแบบสันนิษฐานนะคะ เรากำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะคะพร้อมยัง
พร้อม
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ เหนื่อยด้วย
มากันอีกหนึ่งจุดนะคะ
วัดศรีชุม
แดดแรงมากไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกัน
นี่เราก็อยู่กันที่วัดศรีชุม นี่คือรูปผา
หลังจากที่กลับมาจากอุทยาน เด็กๆหมดพลังก็ต้องลงน้ำอีกแล้วค่ะ
ไปเล่นน้ำมาสนุกมาก เล่นน้ำร้อนสนุกไม่ไหวแล้วครับทุกคน
เป็นไงบ้าง สนุกมาก เป็นอะไรอะครับ
เหนื่อยครับ
อยากกลับบ้านยังครับ
ยังครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วพ่ออยากกลับจริงเหรอพ่ออยากกลับบ่
บ๊ายบาย
เราจะไปรถไฟสารเนาะ